สวัสดีครับ ผมนาย pottawat วานิชพิพัฒน์ รหัส 5310063200 นะครับ วันนี้จะมาทำตะเกียบคู่หน้าของรถจักรยานโดยใช้โปรแกรม SolidWorks นะครับ ทำชิ้นงานแบบ part นะครับ สเก็ตแบบ Top Plane ครับ ต่อมาสร้างวงกลมก่อนนะครับ ที่จุด Origin Smart Dimension เนี่ย เส้นผ่านศูนย์กลางให้เป็น 33 มิลลิเมตรนะครับ เราจะมาดึงชิ้นงาน ให้ความ ลึกของชิ้นงานเนี่ย 10 นะครับ ต่อมามาสร้างแบบบอทมาดูด้านล่างนะครับ โอเค สเก็ต ใช้วงกลม ใช้ Smart Dimension นะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางอันนี้ให้เป็น 28 มิลลิเมตรนะครับ ดึงชิ้นงานออกมา ให้ความลึกเนี่ยเป็น 170 มิลลิเมตรนะครับ โอเค แล้วต่อมาไปที่ top นะครับ สเก็ตใช้วงกลมเหมือนเดิมครับ ใช้ Smart Dimension ให้เป็น 20 มิลลิเมตรนะครับ โอเค ดึงชิ้นงาน ให้เป็น 120 มิลลิเมตรนะครับ ความลึก ต่อมาไปดูที่ top อีกนะครับ สร้างวงกลม ใช้ Smart Dimension นี่ให้เป็น 14 มิลลิเมตรนะครับ แล้วดึงชิ้นงานมา ให้ค่าความลึกเนี่ยเป็น 25 นะครับ เรามาดูจากด้าน front นะครับ โอเค ต่อมาเราจะทำการใช้ chamfer ลบมุมนะครับ คลิกที่ระนาบด้านบนนะครับ ให้เป็น 2 มิลลิเมตรครับ โอเค ต่อมา เรามาดูแบบ front นะครับ เราจะมา สร้างตะเกียบกัน โอเค โดยการใช้ ลายนะครับ ต่อมานะครับ เปลี่ยนเป็น right plane นะครับผม เราคลิกที่ right plane ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วซูมเข้าไปด้านล่างครับ แล้วไปสเก็ตนะครับ ใช้ลายครับผม ลากเส้นแบบคร่าวๆก่อนนะครับ ลากเส้นมาคร่าวๆก่อนนะครับผม
แล้วกด A อีกหนึ่งครั้งนะคะแล้วไปลากเป็น R
ลาก
ค่ะพอได้เราก็จะกำหนดความสัมพันธ์ให้กับ
กด A ครับ
กดไปที่เส้นนี้นะคะ แล้วกด Ctrl กดวงกลม
กด A อีกหนึ่งครั้งครับ
แล้วให้ความสัมพันธ์เป็น tangent
กด A นะครับ
ค่ะ
แล้วกด A อีกหนึ่งครั้ง
กับ เส้น center line
โอเค
เป็น tangent นะคะ
ต่อมา ใช้ Smart Dimension กำหนดขนาดนะครับ
กำหนดขนาดให้กับมันนะคะแล้วก็ไปที่ Smart Dimension
ให้นี่เนี่ย 18 นะครับ
ให้วงกลมตรงนี้นะคะ มีรัศมีเท่ากับ
เส้นนี้เนี่ย 25 ครับ
นะคะ ก็จะให้ตรงนี้มีเท่ากับ
และให้
5 มิลลิเมตร
มุมตรงนี้เนี่ย เท่ากับ 19 นะครับ
แล้วก็ต่อมานะคะ เราจะให้
ให้รัศมีตรงนี้เนี่ย
เส้นนี้กับเส้นนี้ทำมุมกัน
เท่ากับ 3 ครับ
23 องศาค่ะ
รัศมีเส้นนี้กับเส้นนี้เนี่ย
เส้นนี้มีระยะ
ให้เป็น 28 นะครับ
5
รัศมีตรงนี้เป็น 5 นะครับ
เราต้องกำหนดความสัมพันธ์เพิ่ม จะใช้
รัศมีตรงนี้เป็น 3 นะครับ
เส้น snap นี้นะคะ แล้วก็กด Ctrl
แล้วตอนนี้เราจะมากำหนดความสัมพันธ์ของแต่ละเส้นกันนะครับ ให้เส้นนี้กับเส้นนี้เนี่ย
ถ้าเป็น over
แทนเจนต์กัน
center
โอเค เส้นนี้กับเส้นนี้เนี่ย เราให้แทนเจนต์กันนะครับ
ในที่นี้จะยกเลิก
โอเค แล้วตอนเนี้ย เราก็มาทำการเลื่อนเพื่อให้มันเข้ารูปตามที่เราต้องการนะครับ ผิดแล้วนะครับ ทำการเลื่อนไป
แล้วก็ทำการ เรากด F bar หนึ่งทีนะคะ แล้วก็เลือกไปที่ right view
ให้มันเข้ารูปตามที่เราต้องการนะครับ
กดไปที่ auto
เรามากำหนดความสัมพันธ์ของเส้นนี้กับเส้นนี้เนี่ยให้ขนานกันนะครับ เพื่อที่จะได้ง่าย
ก็เป็นวงกลมนะคะ ลากวงกลม
เราก็ดึงเลย
เราก็กำหนดขนาดให้กับวงกลมนะคะ กับที่ประมาณด้วยเหมือนกัน เราจะให้วงกลมด้านนอกมีรัศมีมากเป็น center ฝั่งด้านนอก
เนี่ยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเรามาทำการ ดึงชิ้นงานนะครับ โดยใช้ extrude
เท่ากับ
ให้ค่าความลึกเนี่ยเป็น 8 นะครับ
พอเสร็จแล้ว
ใช้ reverse direction เปลี่ยนนะครับ
ตรงนี้ออกนะคะโดยใช้คำสั่ง center of angle นะคะก็วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อน
มาดูแบบ isometric กันนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตะเกียบคู่หน้านะครับ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
Over P.